SR แตกอีกใบหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ Galagene channel นะครับผมวันนี้ผมมากับเจ้าการ์ดโปเกมอนเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ว่าวันนี้ค่อนข้างพิเศษเพราะเราจะมาเปิดทั้งหมด2กล่องเลย พอดีผมได้ไปเซ็นทรัล อีสต์วิลมาขออภัยฮะนะเซ็นทรัลอีสต์วิลมาแล้วได้เจ้ากล่องนี้มาพร้อมซอง promo มันคือซองกล่อง EX นะครับนี่เป็นแบบนี้ นี่โฟกัสไหมโฟกัสแหละนะนี่ นะครับแล้วก็ได้เจ้ากล่องมาสเตอร์จู่โจมครั้งเดียวมานะฮะ นี่เลยเห็นไหมเห็นไหมโฟกัสไหมโฟกัสให้หน่อย โอ้ยนี่ โฟกัสหน่อยนี่เป็นกล่องนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูกันว่าในกล่องสองกล่องนี้มีอะไรบ้างแล้วเราจะได้ดีๆไหมเนาะไปดูกันเลยดีกว่า let's go มาฮะทุกคนก็นี่เลยแฟบมาเป็นชุดอย่างนี้นะ นี่เป็นชุดแบบแก๊งๆเลยนะแต่ว่า ทีนี้เราอาจจะต้องมาลุ้นกันนิดนึงนะว่ามันจะมีของดีให้เราไหมก็กล่องแรกเดี๋ยวจะขอเปิดเป็นกล่อง นี้ก่อนนะทุกคนนี่ ไปเลยเราไปไวนิดนึงนะทุกคนนะ ช่วยครับ ไม่เข้า น่าจะเข้าเลยทุกคนผมเก็บกล่องนะไม่ใช่หรอก โอเคแกะได้แล้วนะไปดูด้านในดีกว่าชึบ ฟิง ได้ใบแบบนี้มาเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่เล่นแล้วก็อะไรเขาเรียกว่าที่ทอยป่ะมันจะเป็นที่ทอยเนาะนี่ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเดี๋ยวซองโปรโมนี้นะเดี๋ยวเราจะแกะสุดท้ายนะครับ นะเรามาดู ซองนี้ก่อนว่ามีอะไรให้เราบ้าง นะฮะไป ฟิง ใบแรกครับโหเงาเงาอุ้ย เดนริว โฮเกเตอร์ อาจิเกเตอร์โฮเกเตอร์โฮเกเตอร์แล้วก็อาจิเกเตอร์โหเป็นอย่างนี้หมดเลยนะทุกคนกล่องนี้ นี่ เฮ้ยแจ๋วอยู่แจ๋วอยู่ นะทุกคนดูสิ โอเคถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าดีนะราคา290 บาทเท่านั้นนะทุกคน290 บาทเท่านั้นนะฮะไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องใหญ่เราดีกว่าทุกคนนะผมว่าทุกคนคงอยากจะดูมากๆนะว่าผมจะเกลือหรือเปล่าจะโซเดียมอีกไหมนะแต่ผมบอกเลยว่า ผมไม่โซเดียมแน่นอนเพราะกล่องที่แล้วผมได้ SR เดี๋ยวดูกันดีกว่าไป ลุยทุกคนเดี๋ยวซองโปรโมไว้ท้ายสุดเลยนะฮะมากรีด เนี่ย มาฮะไปไวๆ มาฮะเราจะไม่บทสวดอะไรทั้งนั้นเราจะแกะไวๆเลย แฟบออกมา แชบแบบนี้ก็หยิบออกมาเลยทุกคน ไม่มีการเรียงใดๆทั้งสิ้นนะหยิบออกมาแบบหยิบออกมาหยิบมันออกมา นี่ครับทุกคน30ซอง นะฮะรวม promo 1ซองเป็น31ซองนะแต่ promo ไว้สุดท้ายนะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยก็ตามวิธีเดิมฮะเดี๋ยวเราจะแกะ5ซองเลยกันนะ5ซองแรกจะเป็นแบบตัดนะฮะตัดแบบดีๆเพื่อเอาไว้เก็บนะทุกคนนี่ตัดเอาไว้เก็บนะมา เก็บซองนะเก็บซองซองสวย เดี๋ยวนะทุกคนสักครู่ ชึบ ล่าสุดตัดโดนการ์ดทุกคน กรี๊ดเลยนะถ้าตัดโดนการ์ดนี่คือผมกรี๊ดแตกเลยนะ มา เรามาหาใบเทพเดี๋ยวทุกคนจะมีให้เราไหมมา5ซองแรกลุยฮะ หมดแล้วนะแกงๆเย็ด อ่ะโอเค มาลุยกันที่ ใบแรก เป็นวิอะไรวะเนี่ยกาลายาดง ไกลกา โดมิเรอร์แล้วก็เป็นโอ้โครแบทนะฮะได้โครแบทแล้วก็เป็น จีจีรอนนะฮะไปไวๆนะทุกคนนะ ชึบไม่มาเทรนเนอร์ มาฮะ มาฮะเฮ้ย ทุกคน มันเกลือไปหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้ว double R เป็นตัวอะไรโอ้โห ยังไม่มาฮะทุกคน ยังไม่มาฮะนี่ โอเค ตามประเพณีของเรานะทุกคน ตามประเพณีของเราฮะ ที่เหลือ ฉีกครับ ไปไวครับ <laughs> ไปไวแล้วทุกคนไวไวไวแล้วนี่ ไปไวแล้วทุกคนไม่มาฮะไม่มา ไม่มาเราฉีกกันไปไวนะ ซองเหนียวไว้อันนี้ มาแล้วครับเป็น Triple R นะทุกคนเป็นคาปูโคเคโคนะครับเป็น VMAX Triple R โอเคสงสัยจะได้แค่นี้แหละทุกคนผมมีลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยว่ะสงสัยจะเกลือจริงๆนะเพราะว่าซองที่แล้วไม่เกลือไปแล้วนะ ซองนี้อาจจะต้องเกลือบ้างอะไรบ้างเนาะไปฮะไว เปิดอย่างนี้เลยทุกคน เปิดแบบไปเร็วๆเลยนะ มา ฮึบ อะไรเงาเงาเฮ้ย HR HR อีกแล้ว ได้อีกแล้วทุกคน HR มาอีกแล้ว เฮ้ยฟุโย HR เฮ้ย HR จริง HR จริง อุ้ยเป็น HR อุ้ย อุ้ยทุกคนตึงผมตึงมือผมไม่เกลือ มือผมไม่เกลือทุกคนมือผมไม่เกลือไปไวเลยทีนี้อุ้ยดีแล้วมาฮะมา ขออนุญาตไม่ไล่ตัวละครนะทุกคน สวย นะครับเงาเงามาเยอะๆหน่อยนะเงาเงามาเยอะๆหน่อย เงาเงาไม่ค่อยมาให้สะสมเลยนะ เงาเงาไม่ค่อยมาให้สะสมเลยนะครับ มาแล้วอุ้ย บันกิลาส อย่างเท่เลยทุกคนเป็น double R นะโอ้โหสุดยอดนะเฮ้ย จีมือเกลือชื่อนี้ใช้ไม่ได้นะทุกคนต้องใช้ว่าจีมือเทพนี่ มาฮะไปต่อไปต่อ นะหลังจากนี้ถ้าเกลือผมก็ไม่เสียดายแล้วนะไม่ต้องมีอะไรเทพๆไว้ผมก็ไม่กดแล้วผมได้ชาแล้วผมสบายใจแล้ว โอ้โห เปิดไวไปนิดนึงSR แตกอีกใบหนึ่ง เทรนเนอร์ฟูโย ทั้ง SR และ HR ทุกคน นี่มันคือพลัง โอ้สุดยอด มันคือพลังทุกคนมันคือพลัง โอ้เอาล่ะ ตึงครับงานนี้บอกเลยตึงครับ ตึงจริงทุกคนตึงจริง โอ้โหงานนี้สบายแล้ว กำไรแล้วครับกล่องนี้ นะไม่ขาดทุนแล้วเฮ้ยแล้วก็ไม่เท่าทุนแถมกำไรด้วย สุดครับงานนี้สุดครับบอกเลย ไปจ้าไปไวเลยจ้าดีดแล้ว อุ้ยเดี๋ยว ชึบโอ้ ชึบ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  คือตอนนี้ผมแบบ ผมรู้สึกว่าผมสบายใจมากเลยผมไม่ตึงแล้วตอนนี้ผมไม่ตึงแล้วโอ้โหได้ทั้ง SR ทั้ง SR หรือจะเชื่อ โอ้โห หรือจะเชื่อ อุ้ยกำไรสุดสวยสวยสวยอุ้ยกล่องที่แล้วผมก็ได้ SR ทุกคนกล่องนี้ก็ได้ SR ได้ SR ด้วยแล้วก็เป็น Double R ครับ ที่มัน R มาอีกใบวะกล่องบัคหน่อยนะกล่อง Extra บัคหน่อยมา สงสัยจะไม่มีอะไรทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเลยไม่ซีเรียสเลยตอนนี้ไม่ซีเรียสเลย โอ้ ดวงอะไรมันจะดีขนาดนั้นอ้าว Triple R มาอีกใบว่ะทุกคนดูดิ เอาเรื่องนะ เป็นไง Triple R มาอีกใบครับผม นะอุ้ยแบตกล้องจะหมดสักครู่นะฮะ มาฮะไปไวๆก่อนฟึบ ชึบแล้วก็ไปธรรมดาธรรมดาธรรมดา ช่องนี้แปลกๆนะเหนียวไม่แปลกกับทุกคนปกติ สามซองสุดท้าย ไม่มีอะไรเลย ซองสุดท้ายทุกคน ไป อ่ะโอเค นะสบายใจสบายใจมากๆนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแบตกล้องแป๊บนึง โอเค มาลุยกันต่อทุกคน นะ เป็นปึก นี่เราให้ดูว่าเราได้อะไรบ้างโอ้ยเดี๋ยว ก่อนได้อะไรบ้างนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราแยกไว้เลยไม่มีอะไรอันนี้ก็ นี่ทุกคนเราจะแกะจากด้านล่างนะ มีซองโปรโมนะทุกคนนะ ตื่นเต้นนะ ดูกันทุกคน ได้เป็นตัวอะไร ได้เป็นตัวอะไร โอ้โห อะไรวะเนี่ย Hey Rusher SVP คืออะไรอ่ะ เป็น promo นะ เออ สวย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  happy มากทุกคน ผมพูดจริงวันนี้ผมโคตร happy เลยแบบ มันออกดีหมดเลยอ่ะ คือผมค่อนข้าง happy เลยอ้าวเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ เอาไล่จากล่างขึ้นมาบนสุดแล้วกันนะทุกคนวันนี้ นี่ฮะ แอปริล คาปูโคเคโค มาริกิลัส วูลาโอสนะ วูลาโอส นะครับ แล้วก็เป็น Triple R นะครับ นี่ สวยมาก แต่ที่สำคัญทุกคนวันนี้ SR และ HR น้องฟูโย อยู่กับผมมาทุกคนกดปุยปุย เกินไปจริงๆนะครับผม สุดยอด โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้ นะ โอ้ เนี่ย ฟูโย นั่นละโอ้ตายแล้วได้แล้ว ได้เฉยเลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เลยจบแค่นี้นะครับผมนะตื่นเต้นมากเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมที่หน้า YouTube ของเราแต่เรายังไม่บอกในคลิปนี้อาจจะบอกในคลิปต่อไปนะครับเพราะคลิปต่อไปมันเดือดมากทุกคนนะ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ See you.